ครับสวัสดีผู้ติดตามของ Channel DPTCH กันด้วยนะครับผมหลังจากที่เราไม่ได้สปอยกันมานานนะครับในวันนี้เราจะกลับมาสปอยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า Doctorwho นั่นเองนี่เป็นซีรีส์ที่ผมชอบอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ ก็ผมจะมาสปอยในคลิปนี้จะเป็นแค่ตอนที่ 1 ของ ซีซั่น1เท่านั้นนะครับถ้าเกิดใครอยากหาดูต่อก็ไปหาดูต่อได้ใน AIS Play นะครับ ก็เราไปเริ่มสปอยกันเลยครับผมนะครับเปิดที่นางเอกนะครับมีชื่อว่าโรสเทเลอร์นะครับ ที่นะครับไปทำงานและไปหาแฟนนะครับและก็กลับมาที่ทำงานอีกรอบนึงเพื่อไปหาคนคนหนึ่งครับแต่ว่าระหว่างนั้นเนี่ยเธอกลับได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เธอเดินตามไปที่เสียงนั้นนะครับไปที่ห้องห้องหนึ่งซึ่งที่มันมีหุ่นเยอะๆนะครับ แล้วก็ระหว่างนั้นที่เธอกำลังเดินสำรวจอยู่เนี่ยก็มีประตูครับปิดลงมา และดูเหมือนว่าหุ่นในห้องครับก็เริ่มที่จะขยับเองได้ ในตอนนั้นครับที่ หุ่นเนี่ยเริ่มขยับเข้ามาเริ่มจะมาทำร้ายเธอเนี่ยก็มีคนนะครับช่วยเธอหนีออกมานะครับซึ่งตอนนี้เขายังไม่บอกชื่อแต่ว่าผมขอเรียกเขาว่าพระเอกไปก่อนก็แล้วกันนะครับ พอพวกเขาครับหนีมาที่ลิฟต์เนี่ยก็มีหุ่นตัวหนึ่งเนี่ยที่เหมือนติดเข้ามาด้วยนะครับแต่พระเอกก็ดึงแขนออกไป นะครับนางเอกเนี่ยก็ยังคิดอยู่ว่ามันเป็นการแกล้งนะครับแต่พระเอกก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นพลาสติกนะครับที่โดนควบคุมจากดาวเทียม และเนี่ยเขาก็กำลังจะไประเบิดมันและก็บอกให้นางเอกกลับบ้านไปนะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ย เขาคือด็อกเตอร์นะครับ พอนางเอกหนีออกมาเนี่ยตึกนั้นก็เกิดการระเบิดขึ้นมา นางเอกครับที่กลับมาบ้านนะครับทุกคนก็เหมือนเป็นห่วงนะครับเพราะว่ามันเป็นที่ทำงานของนางเอก ซึ่ง ตอนที่เธอกลับมาเนี่ยเธอก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็ไปดูตรงบริเวณประตู และพอเธอเปิดมาดูครับก็เจอกับพระเอกนะครับ ซึ่งพระเอกก็เหมือนมาตามหาอะไรบางอย่างนะครับนางเอกเนี่ยก็พาพระเอกเนี่ยเข้าไปในบ้านนะครับพวกเคยเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวาน พอคุยกันไปสักพักเนี่ยพระเอกครับก็เหมือนจะได้ยินเสียงบางอย่างนะครับซึ่งมันเป็นเสียงของไอตัวแขนพลาสติกที่พระเอกไปดึงมาเมื่อวานนั่นเอง เมื่อมันก็แบบทำร้ายพระเอกนะครับและพระเอกก็สามารถจัดการมันได้ พระเอกและนางเอกเนี่ยก็ได้คุยกันเรื่องต่างๆนะครับก่อนที่พระเอกเนี่ยจะกลับเข้าไปในตู้โทรศัพท์สีฟ้านะครับแต่ตอนนั้นนางเอกไม่เห็นจนพระเอกเนี่ยครับก็ได้หายไปนะครับซึ่งนางเอกเนี่ยก็ตามหานะครับเรื่องเกี่ยวกับด็อกเตอร์นะครับซึ่งพอเราหาไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆเนี่ย ก็มาเจอว่า เนี่ยแฟนก็โดนเล่นไปแล้วนะครับแต่ว่านางเอกเนี่ยไม่รู้นะครับ ซึ่งพอไอ้สองคนเนี้ยคือมันไปกินข้าวกันนะครับ ซึ่ง นางเอกก็เหมือนคุยเรื่องเกี่ยวกับด็อกเตอร์เนี่ยแหละ แล้วก็เอเลี่ยนก็เหมือนแบบพอมันรู้ว่านางเอกรู้เรื่องนี้ก็เลยถามนางเอกว่าเธอรู้เหรอว่าด็อกเตอร์อยู่ที่ไหนนะครับ ซึ่งพออันนี้คุยกันไปเนี่ย ด็อกเตอร์เนี่ยก็เข้ามานะครับมาช่วย แล้วก็ทั้งสองคนเนี่ยก็หนีไปนะครับ หนีไปที่ตู้โทรศัพท์สีฟ้านะครับ ที่ข้างในเนี่ยมันใหญ่กว่าข้างนอกนะครับ ซึ่งชื่อของมันก็คือทาดิสนะครับ และพวกเขาเนี่ยก็เข้ามาเหมือนว่า ให้เครื่องเนี่ยมันเดินทางไปอีกที่หนึ่ง โดยที่พวกเขาเนี่ย มาเพื่อหาจุดสัญญาณที่พวกเอเลี่ยนเนี่ยจะส่งออกไปข้างนอกนะครับ และพวกเขาเนี่ยก็ไปเจอ สัญญาณนั่นและก็เข้าไปข้างใน ซึ่งพอเข้าไปข้างในเนี่ยก็เจอกับ เหมือนว่าในระหว่างที่เดินมาก็เจอความจริงมันเจอแฟนของตัวเองด้วยนะครับไอตัวเอเลี่ยนเนี่ยที่มันเป็นพลาสติกที่หลอมละลายอยู่ในบ่อบางอย่างนะครับ พระเอกก็บอกว่าเนี่ยไอเอเลี่ยนตัวเนี้ยมันทำผิดตัวมาตราข้อนี้ของอวกาศนะครับ ซึ่ง พอพระเอกเนี่ยพยายามจะ บอกให้มันหยุดเนี่ยก็เอเลี่ยนตัวเนี้ยก็ไม่ยอมนะครับ แล้วก็ปล่อยคลื่นสัญญาณออกไปทำให้พวกหุ่นพลาสติกหรือหุ่นลองชุดเนี่ยเกิดการแบบว่าขยับ แล้วก็ออกมาทำร้ายผู้คนนะครับ แต่แล้วก็พอมันส่งสัญญาณออกไปนางเอกเนี่ยก็สามารถจัดการมันได้นะครับผม ซึ่งพอจัดการมันได้เสร็จในตอนใกล้จบนางเอกนะครับ ก็ออกเดินทางไปกับด็อกเตอร์นั่นเองครับผม ก็นี่ก็เป็นการสรุปที่ผมไม่ได้สรุปมานานนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้นะครับ ใครที่ชอบซีรีส์นี้เหมือนกัน คอมเมนต์ไว้นะครับ และคลิปนี้ผมขอเพียงแค่ 3 ไลค์ก็พอ ใครอยากให้ผมทำซีรีส์นี้ต่อนะครับ คอมเมนต์ไว้นะครับ และเดี๋ยวผมจะกลับมาทำแน่นอน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ